แสดงละครอยู่นะคะ <laughs> ยังไม่ได้ไปไหนยังเล่นละครอยู่ เป็น introvert ไหมอ๋อ introvert มากๆนะคะ introvert ที่พยายามพูดให้ทุกๆคนเข้าใจ และพยายามพูดให้เป็น แต่ก็ยังพูดไม่เป็น ซูชิหนีไปไหนก็ยังอยู่ค่ะ ก็แค่บอกว่าไปเล่นกันไกลๆหน่อยเขาก็ไป เดี๋ยวเขาก็กลับมา ซูชินี่ ซูชิ มาละ มาละ โอ๊ย เจ็บ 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 มาแล้วเห็นไหมเพียงแค่เรียก สองตัวนี้เชื่อฟังมากนะ แค่เรียกว่าแบบเอ้ยซูชิหนีอะไรเงี้ยแบบ สรุปรู้ยังว่าด้อมคืออะไร เอาจริงๆคือ รู้แล้วก็ได้ <laughs> แฟนคลับส่งมาอธิบายคำว่าด้อมให้ฟังถึงกับโอเค <laughs> เข้าใจแล้ว ด้อมคืออะไร ด้อมเธอชื่ออะไร เอาเป็นว่าพยายามเข้าใจอยู่ มุกดาสเตชัน เหงาเหรอ เอาจริงๆก็ไม่ได้เหงาหรอก แต่ว่าก็พยายามมาไลฟ์บ่อยๆค่ะ รู้สึกว่า มันก็เป็น ทางเจอแฟนๆที่แบบ เข้าถึงได้ง่ายสำหรับทุกๆคน ถ้ามีโอกาสก็เลยคิดว่ามาไลฟ์ก็ได้อะไรอย่างนี้ อุ๊ย เห็นปะ แดงอีกแล้ว ยังไม่ทันทำอะไรเลย คือแบบเบื่อตัวเองมาก เป็นคนที่แบบโดนอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยเห็นปะ เนี่ย เห็นรอยตรงนี้ไหม เมื่อกี้ยังไม่มีเลยอะ คือแบบพอโดนอะไรนิดๆหน่อยๆแล้วแบบ มันชอบเป็นอย่างเงี้ย มีอยู่ครั้งหนึ่งอะ มุกยังไม่ทันทำอะไรเลยใช่ไหม มุกแค่คันหน้าแบบแค่นิดเดียวอะ แบบปื๊ดแดงปาดมาถึงเนี่ย คือแบบจะบ้าตาย เป็นคนแบบมีรอยแดงแบบง่ายมาก แค่แบบชนโต๊ะชนอะไรอย่างเงี้ย นิดๆหน่อยๆก็แบบโอ้โหช้ำ คือแบบปังช้ำเลือดอย่างเงี้ย เป็นรอยกึก แล้วก็แบบเป็นแบบเม็ดเลือดตึดๆ รีวิวตัวเองให้ฟังหน่อย เป็นคนเงียบมาก ไม่รู้จะพูดอะไร เขิน เข้าสังคมไม่เก่ง จบ ไม่ใช่ ก็เป็นแบบ เป็นคนที่แบบ เออ มันสั้นจริงๆค่ะ จริงๆเป็นคนแบบ introvert มากๆ introvert ที่พยายามพูด แต่พอพยายามพูดแล้วแป๊ก อะไรอย่างนั้นนะ ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง เป็นคนแบบ ขี้กลัว เป็นคนแบบไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง ทุกอย่าง รวมมาเป็นคำเดียวว่า introvert ใช่ แต่ถ้าสนิทกับใครก็จะพูดเยอะมาก แต่ก็จะ แล้วไม่ใช่พูดเยอะมากตลอดด้วยนะ จะพูดเยอะแค่แบบช่วงนึงอะไรเงี้ย กับเพื่อนสนิทมากๆ พอมีอะไรก็พูด พอไม่พูดก็แบบเงียบทั้งวันเลยอะไรเงี้ย เคยเป็นไหมแบบเวลาเดินเดินอยู่อะ แล้วแบบ มันไม่รู้อะ เป็นคนแบบ ต้องใส่หมวก ต้องแบบติดใส่หูฟัง ติดใส่อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะรู้สึกว่ามันคือ safe zone บอกไม่ถูก เออ มันคือ feel แบบนั้นเลยอะ พี่มุกดามาเที่ยวสวนสตรอเบอรี่ที่เชียงใหม่ได้นะคะ สวนสตรอเบอรี่เหรอคะ น่าไปนะ ยังไม่เคยไปเลยอะ ไว้มีโอกาสถ้าได้ไปเชียงใหม่จะไปลองเก็บสตรอเบอรี่สดๆกินครับ รอ EP 2 ใน YouTube เจ็บปวดมาก รู้ไหมว่าตลกมาก EP แรกอะ YouTube ใช่ไหม มุกเปิดขึ้นมา อุ๊ย เขาห้ามพูดปะ แอปแดง แอปแดง ครั้งแรกอะที่ทำขึ้นมาใช่ไหม มันก็จะเป็น feel แบบ เออ เราอยากทำเพื่อให้เห็นไลฟ์สไตล์เราว่าเราเป็นคนยังไงใช่ไหม พอเราเปิดมาปุ๊บ เราก็บอก เออ บอกแฟนๆเราว่า เฮ้ย เราเปิดแล้วนะ เขาทุกคนก็แบบ เฮ้ย EP แรกลงอะไร EP แรกลงอะไร เราก็แบบ ไม่รู้อะ คิดก่อนนะ คิดมาจนครึ่งปี ครึ่งปีผ่านไป วันเกิด แฟนคลับถือกล้องมา พร้อมกับไมค์ตัวหนึ่ง ไมค์ตัวเล็กๆ แล้วก็แบบ อ่ะ มุกพูด เปิดรายการ วันนี้มาทำอะไร สักพัก พอผ่าน part นี้ไปปุ๊บ ไปอีก part หนึ่งแฟนคลับก็เอาอันเนี้ยมาให้อีกรอบหนึ่ง แล้วก็แบบพูดความรู้สึก อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ตัดต่อมาให้เรียบร้อยเลยอะ เป็นวิดีโอยาวหนึ่งอัน ก็คือ แอปแดงเกี่ยวกับวันเกิด แล้วเราก็เลยแบบ ได้ลงอันนั้นอะเป็น EP แรกในชีวิต ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนที่ ร่วมสนับสนุน ทั้งถ่าย ทั้งตัดต่อ ทั้งส่งลิงก์มาแล้วบอกว่าเอาไว้ลงนะ ขอบคุณค่ะ ใช่ แล้วก็หายไปเลย EP 2ก็ยังไม่มา EP 2ก็คิดว่า ถ้ามันไม่เกิดเหตุการณ์เดิมขึ้นอะ มันก็อาจจะไม่มี EP 2เดี๋ยวรอดูค่ะ จริงๆก็ คือไม่ใช่ว่าไม่อยากถ่าย ไม่ใช่ว่าอะไรนะ คือแบบเหมือนเราแบบ เราไม่รู้จริงๆว่าเราอยากจะให้เห็นแบบด้านอะไร นำเสนออะไร หรือว่าเราจะถ่ายเล่นๆไปเลย ไม่ต้องซีเรียส <laughs> ไม่รู้ว่าแค่แบบเนี่ยหนูยังคิดไม่ออกอะ จะทำให้อีกเหรอวันนี้ รีวิวการเป็น ผู้ใหญ่ของมุกให้ที การเติบโตจนมาเป็นผู้ใหญ่เหรอคะ รีวิวสั้นๆเลยไหม สู้ อดทน พยายาม สู้ อดทน <laughs> พยายาม สั้นดีปะ เดี๋ยวหนูเก็บสตรอเบอรี่จากต้นให้พี่มุกกินเลยค่ะ ทำไมน้องเลิศจังเลยอ่ะ อยากมีแบบสวนสตรอเบอรี่อยู่ที่บ้านบ้างอ่ะ เราจะได้เด็ดกิน ดีนะเนี่ยแบบ เลิศอ่ะ ตื่นขึ้นมาแล้วอยากกินสตรอเบอรี่เดินไปกิน ดีจัง อยากทำได้บ้าง ดูครั้งแรกเพราะพี่เจชนาทิพย์ อ๋อเหรอ PHM ใช่ไหม ตอนนั้นไปถ่ายกับพี่เจสนุกมาก สนุกสนุก พี่เจเป็นคนน่ารัก แกตลก อุ๊ย <gasps> มังกร ทอง ไม่เคยมีใครส่งอะไรอะไรอย่างงี้มาให้เลยอะมังกรทอง ใครส่งมาเมื่อกี้ พี่เปิ้ล เปิ้ล เปิ้ลไหนส่งมา ขอบคุณนะคะพี่เปิ้ล พี่เปิ้ลปทุมราชส่งมา พี่เปิ้ลไหนๆพี่ก็มาแล้วใช่ไหม หนูอยากเป็นบุญตา หนูอยากเห็น universe พี่อย่าเพิ่งรีบออกนะ พี่จะไม่ให้หนูเห็นเป็นบุญตาเลยเหรอ ขนาดค่างวดรถพี่ยังไม่พอเลย เฮ้ย พี่ก็เวอร์ไปรู้ว่าพี่มียามา ถ้าพี่ไม่มีแล้วใครจะมี มุกชวนคุณเปิ้ลเลย ชวนยังไงฉันชวนไม่เป็น คิดว่าจะมีละครกับกี้เข้มไหม ก็อย่างที่บอกค่ะ ในอนาคตน่าจะมีแน่ๆไม่ต้องห่วง